เฮโยสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้มีเนื้อหาสาระดีๆ มาให้รับชมรับฟังกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะว่าขาดว่าหายหรือเปล่า แล้วก็ดูสีว่ามันเป็นยังไง แต่ทีนี้ ผมไปดูข่าวมาพอดีแล้วเจอข่าวว่า เขาจับไอ โรงงานผลิตน้ำมันเครื่องปลอมนะครับ ยี่ห้อดังเลยแล้วก็ไม่ขอเอ่ยยี่ห้อแล้วกันนะครับ คือเป็นทั้งแบรนด์ที่ผลิตในไทยแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าคือโรงงานเนี่ยมันผลิตของปลอมนะครับ นี่นะครับข่าวก็จะประมาณนี้นะครับ มีเครื่องกรอกมีอะไรมีถังน้ำมันเก่าที่เอามากรอก แล้วก็เอามาขายเราในราคาที่ถูกนะครับ กรอกกันแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ไอ้น้ำมันเครื่องปลอมเนี่ยส่วนใหญ่ถามว่ามันระบาดในไหนนะครับเท่าที่เห็นมานะก็คือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าการที่เพื่อนๆสั่งออนไลน์นะครับ สั่งออนไลน์ตามแอปต่างๆนะครับแอปน้ำเงินแอปส้มแอปอะไรแล้วราคามันถูกกว่าราคาจริงอ่ะแบบถูกกว่า100กว่าบาทถูกกว่า200อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเป็นจัดโปรเป็นโละสต็อกเป็นอะไรพวกเนี้ยนั่นนะครับอันนั้นให้ระวังให้ดีเขาอาจจะจัดโปรจริงหรือว่าอาจจะเป็นพวกของปลอมก็ได้นะครับ คือวิธีการเลือกซื้ออยากให้เลือกซื้อกับร้าน ใหญ่ๆร้านที่เขามีชื่อเสียงนะครับเพราะว่าร้านพวกใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่เอาชื่อเสียงของเขาอะมาเสียกับกำไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นร้านเล็กๆที่ไปเปิดเองอะไรเงี้ยร้านแบบยิบย่อยอย่างเงี้ยบางทีอะเห็นเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยราคาถูกกว่าเป็นร้อยเลยเว้ยตัวเดียวกันเลยยี่ห้อเดียวกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สั่งมานะครับก็จะมาเจอไอ้พวกที่เป็นของปลอมนะครับ ถามว่าของปลอมเนี่ย มันใช้น้ำมันอะไรผลิตมันมาจากไหนมันมีต้นทุนอะไรยังไงนะครับ ผมจะถามเพื่อนๆกลับว่าเพื่อนๆเคยเห็นเวลาร้านซ่อมมอไซค์อ่ะเวลาเขาถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วอ่ะ ถ่ายของเราออกไปอ่ะแล้วเขาจะเอาไปใส่ถัง200ลิตรไว้เพื่อนๆเคยเห็นไหม นั่นแหละครับมันจะมีคนมารับซื้อนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มารับซื้อน้ำมันนั้นน่ะเขาเอาไปทำน้ำมันเครื่องปลอมทั้งหมดนะคือเขาเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกแต่ส่วนหนึ่งอ่ะที่มาของน้ำมันเครื่องปลอมอ่ะเขาก็จะมารับซื้อต่อจากไอ้คนที่รับซื้อตามร้านเนี่ยอีกทีนึงน้ำมันเครื่องเก่าต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะไปรับซื้อแกลลอนหรือไปสั่งโรงพิมพ์ที่พิมพ์ขวดปั๊มแกลลอนอะไรทั้งหลายเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทำสติกเกอร์ซึ่งเป็นของปลอมนะครับแล้วก็มาปิดมาแปะข้างกระป๋องคือมองผ่านๆอ่ะดูไม่รู้นะครับว่ามัน เป็นของแท้ของปลอมมันปลอมได้หมดนะครับทั้ง ยี่ห้อดังที่ผลิตในประเทศไทย หรือว่ายี่ห้อที่นำเข้าจากต่างประเทศเองนะครับ ไอโรงงานผลิตของปลอมเนี่ยมันก็ทำออกมาขายเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วนะครับ วิธีสังเกตแรกๆเลยก็คือราคามันจะถูกกว่า ตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะเป็นหลักร้อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันหากินกับคำว่าราคาถูกนะครับบางทีเราเห็นเราไม่รู้เห็นว่าราคาถูก อย่างตามตลาดขาย 400เงี้ยไอ้ร้านนี้อาจจะขาย 299 320 อะไรแบบเนี้ยนะครับ เราเห็นว่าถูกเราสั่งมาใช้นะครับ มันก็คือเขาจะมารับไอ้น้ำมันตัวหน้าไปนะครับ แล้วก็ไปใส่สารของเขาไปเคี่ยวไปต้มนะครับ แล้วก็พอมันตกตะกอนเนี่ยเขาก็จะช้อนเอาข้างหน้า แล้วก็ไป ใส่สารเติมแต่งใส่สีใส่อะไรอะซึ่งต้นทุนนะมันถูกกว่าของแท้ที่เขาผลิตมาขายเราไงมันก็เลยขายได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับ ไอ้เรื่องต้นทุนผมก็ไม่รู้นะว่ามันเขาขายได้กำไรแล้วจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่หมายถึงว่าของปลอมนะแต่วิธีเช็คนะครับง่ายๆนะครับ ซื้อมาแล้วหรือว่าใช้อยู่แล้วมันเหลือก้นขวด แล้วอยากรู้ว่ามันปลอมไม่ปลอมนะครับ เพื่อนๆเอาน้ำมันอ่ะหยดใส่ช้อนแล้วลนด้วยไฟแช็กหรือหยดใส่ช้อนแล้วก็ไปลนที่เตาแก๊สนะครับ ลนจนสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้ามันมีคราบเขม่าดำๆนะครับมันคือน้ำมันใช้แล้ว เพราะน้ำมันที่ยังไม่เคยถูกใช้มาน้ำมันใหม่มันจะไม่มีคราบดำๆนะครับมันอาจจะเดือดอาจจะไหม้อาจจะอะไรไปแต่มันจะไม่มีคราบดำ ติดที่ช้อนนะครับคือคราบดำอ่ะมันกองเขม่าจากน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วไงแล้วมันกองไม่หมดนะครับมันจะมีอยู่นะครับนี่คือวิธีเช็คง่ายๆนะครับหรือไม่ก็ดูหาร้านที่มันเชื่อถือได้นั่นแหละทำให้เราได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบ คลิปที่มีสาระแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องมาด้วยนะครับวันหน้าวันหลังจะได้ทำคลิปที่มีสาระให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับใครมี ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับที่รับชมมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ